เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเราก็เกรงว่านะฮะถ้าหากว่าปล่อยให้ ดำเนินกิจกรรม นะฮะกันอย่างเสรีมันอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสีย หลังจากนี้การยกระดับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยคงจะเป็นช่องทางสำคัญแต่วันนี้เราก็ยังมีปัญหาเรื่องกลไกโครงสร้างของการบังคับใช้กฎหมายอยู่ว่า ยังไม่สามารถที่จะรองรับปัญหาเหล่านี้ได้ เทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็น มรดกโลกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งจุดนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะครับเราก็ชื่นชมยินดีแต่ว่าการจัดกิจกรรมฉลองเนี่ยตอนนี้รัฐบาลได้คลี่ให้จัดได้ทั้ง 21 วันคือเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนไปนะฮะวันที่ 1 ไปเลยนะแต่ข้อเท็จจริงก็คือทั้งเดือนนั่นแหละเพราะว่าโดยปกติเวลาเราจัดกิจกรรมในช่วงสงกรานต์ของแต่ละปีเนี่ย เราก็จะพบว่าประชาชนก็ไม่ได้เล่นน้ำเฉพาะ 11 12 13 เท่านั้นนะหรือ 13 14 15 เท่านั้น หลายพื้นที่ก็ อาจจะเลทไปจนถึงปลายเดือนโน่นนะฮะ อย่างเราเห็นอย่างพระประแดงอย่างวันไหลที่ พัทยาเป็นต้นนะฮะแต่พอเที่ยวนี้ขยายกิจกรรมไปถึง 21 วันแล้วก็ได้มีการส่งสัญญาณให้เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองด้วยดังนั้นการวางโปรเซสของการกระบวนการเฉลิมฉลองมันก็คลี่เต็มเกือบทั้งเดือนเลย สลับกันทำนั้นเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนทำอะไร มาสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3จนถึงปลายเดือนเลย การจัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าก็มีการ เดินทางของประชาชนค่อนข้างเยอะก็ถือว่าปีนี้ก็ถือจะมากกว่าปกติ3 เดือนแรกมีคนต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวไทย9 ล้านคนละตอนนี้สงกรานต์มีตัวเลขว่าจำนวนหนึ่งไม่กลับ ขออยู่ต่อเพื่อฉลองสงกรานต์ และขณะเดียวกัน บริษัททัวร์ booking นำเที่ยว นักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้จองทัวร์เข้ามาในประเทศไทยนี่จำนวนมหาศาล นอกจากการขับรถด้วยความเร็วสูงแล้วปัญหาของการดื่มแล้วขับเนี่ยมาเป็นอันดับต้นๆเลย บางจังหวะบางช่วงบางวันเนี่ยดื่มแล้วขับนำหน้าเนี่ยคือถ้ามีการเทกระจาดถ้ามีการอุบัติเหตุหมู่รายใหญ่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องการดื่มแล้วขับรถเนี่ยสูงทีนี้พอมาเทศกาลสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเราก็เกรงว่านะฮะถ้าหากว่าปล่อยให้ ดำเนินกิจกรรม นะฮะกันอย่างเสรี นะขาดการควบคุมหรือว่าปล่อยให้เล่นกันอย่างไม่ตรวจสอบให้ดีเนี่ยมันอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสีย ร้านขายน้ำเมาเต็มไปหมดแล้วก็คนจำนวนหนึ่งก็ดื่มมาจากบ้านด้วยนะฉลองกันที่บ้านจนได้ที่แล้วขับมอเตอร์ไซค์เอ่ยขับรถกระบะเอ่ยแล้วมาถึงจุดที่เขาเล่นน้ำมาจุดที่เขาจัดคอนเสิร์ตแล้วในเวทีเหล่านั้นก็ยังมีการขายเกิดขึ้นอีก มันก็แปลว่ามันเป็นการเพิ่ม ปริมาณนักดื่มบนถนน เราจะมีข้อจำกัดอยู่แล้วเรื่องสถานที่เรื่องเวลาเรื่องกับคนดื่มนะฮะ บางพื้นที่เนี่ยมันก็เปิดกว้างพอสมควรนะฮะแต่ว่าบางพื้นที่ก็ห้ามเลย อย่างสถานที่ราชการสถานที่เป็นสาธารณะทั้งหลายนี่ห้ามเด็ดขาด
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะสงกรานต์ส่วนใหญ่จัดที่สาธารณะแล้วก็เป็นที่โล่งกว้างด้วย ถึงแม้เราจะประกาศเป็นพื้นที่โซนนิ่งนะ นอกเขตรั้วก็ตั้งขายกัน
ค่ะ
หมายความว่าโซนนิ่งก็คือแค่จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
อืม
ระยะ300เมตร200เมตรแต่พ้นจากระยะดังกล่าวนั้นก็มีการเปิดขายตามปกติซึ่งอยู่ในเวลาที่ไม่ได้ห้ามด้วย7 วันของสงกรานต์ปีที่แล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ 2,203 ครั้ง จังหวัดใหญ่ๆ อย่างเชียงราย เชียงใหม่ ชลบุรีนำมาเลยนะ คนบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นเป็นนอนโรงพยาบาลถึงขั้น admit เนี่ยนะ 2,208 ราย ใน 7 วันเนี่ยเข้าไป admit เพิ่มนะ ไปเพิ่มจากที่มีอยู่เดิมนะ แล้วในจำนวน 7 วันปีที่แล้วเนี่ยเสียชีวิต 264 ราย พูดถึงตัวเลข นอกเทศกาลกับในเทศกาลตอนนี้ถ้าเอาตัวเลขเป็นตัวตั้งเนี่ย นอกเทศกาลก็ถือว่าแซงแล้วตอนนี้เรามีค่าเฉลี่ยของการเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35-70 รายต่อวันเมื่อเทียบตัวเลขทั้งปีเนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เรา รวบรวมตัวเลขกันเรียบร้อยแล้วได้รับการรับรองมาว่าเราสูญเสียอยู่ที่ 17,400 กว่ารายนะของปี 2566 นะฮะตลอดทั้งปีนะแล้ว พอมาเทียบกับสงกรานต์เนี่ย กับปีใหม่แล้วก็มาเทียบกับนอกระบบเนี่ยตอนนี้ นอกเทศกาลเนี่ยถือว่าเริ่มแซง ประเทศไทยทั้งของเราตลอดทั้งปีเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องการขับรถเร็ว นะทั้งที่เกินกฎหมายความกำหนดที่กำหนดอยู่รวมทั้งเร็วที่มาจากสาเหตุอื่นด้วยนะฮะการดื่มแล้วขับเนี่ยบางครั้งก็ถูกมารายงานที่การขับรถเร็ว เพราะว่าการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของเราก็ไม่ได้ทำตลอดทุกปีทุกวัน
ค่ะ
แต่พอมาช่วงเทศกาลปุ๊บ มันจะมาสูสีกันละ ระหว่างเร็วกับเมาดื่มแล้วขับ
อืมค่ะ
นะ และใน7วันเนี่ยบางวันนะโดยเฉพาะวันที่พีคเนี่ยวันฉลองอ่ะ13 14 15เนี่ยเมาหรือว่าดื่มแล้วขับเนี่ยแซง3วันนี้นะจะแซงแต่โดยรวม7วันก็ยังถือว่าขับรถเร็วอยู่แล้วก็กลุ่มที่สูญเสียมากที่สุดคือกลุ่มที่ใช้มอเตอร์ไซค์ฮะ มันเป็นอย่างนี้มา20กว่าปีแล้ว มอเตอร์ไซค์มีจำนวนมาก นะไม่แปลกเพราะเรามีประชากรรถเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ย30กว่าล้านคันใช่ไหม ในนี้ 80% เป็นมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมีจำนวนมอเตอร์ไซค์มันเยอะมันก็เกิดอุบัติเหตุเยอะตามอันนี้ก็ถือว่าไม่แปลกและไม่เปลี่ยนก็คือว่า
อืม
สถิติตัวนี้นะฮะ มันครองแชมป์มาหลายสิบปีแล้ว แต่เรากลับไม่มีมาตรการใดๆรองรับกลุ่มมอเตอร์ไซค์เท่าที่ควร เรามีนโยบายนะนโยบายเราก็อ้างอิงจากสถิติข้อมูลและความรู้ทางวิชาการและรูปแบบการทำงานที่สอดคล้องนะแต่เครื่องล่างของเราเนี่ย ช่องว่างของนโยบายไปถึงผู้ปฏิบัติเนี่ยกว่าจะสั่งการจากส่วนกลางลงไปลงพื้นที่เนี่ยใช้เวลา1 เดือน นะบางเรื่องหลังเทศกาลน่นถึงจะมารู้ว่าเขาสั่งมาว่าอย่างนี้หลังจากนี้การยกระดับเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยคงจะเป็นช่องทางสำคัญเพราะว่าทั่วโลกได้พิสูจน์แล้วว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพนั้นประสบความสำเร็จและได้ผลจริง นะแต่วันนี้เราก็ยังมีปัญหาเรื่องกลไกโครงสร้างของการบังคับใช้กฎหมายอยู่ว่ายังไม่สามารถที่จะรองรับปัญหาเหล่านี้ได้